เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นสถานศึกษาอย่างมหาวิทยาลัย ก็มักจะมีความเชื่อที่ว่าทุกๆที่มักจะมีเรื่องเล่าอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลอนตำนานต่างๆที่มีการเล่าต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และเรื่องราวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตำนานความสยองของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่เล่าสืบต่อกันมาอย่างมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวหอพักในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อว่าเตียงซี เป็นหอพักคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวก็เกิดขึ้นเป็นระยะเวลาหลายสิบปีมาแล้ว และมันก็เกิดขึ้นในวันสถาปนามหาวิทยาลัยแห่งนั้น เรื่องราวมีอยู่ว่า มีนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งได้ประสบอุบัติเหตุรถชนบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยในขณะที่กำลังเดินข้ามถนนกลับมายังหอพักของตนเอง และด้วยความที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนไม่อาจจะตั้งตัวทันทำให้นักศึกษาแพทย์คนนั้นไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นได้เสียชีวิตลงแล้วในที่เกิดเหตุอย่างทันทีและเมื่อเรื่องราวงานศพของเขาจบลง ญาติของผู้ตายก็ได้เข้ามาเก็บข้าวของบางอย่างของนักศึกษาแพทย์คนนี้ออกจากมหาวิทยาลัย แต่ทว่ามันก็ยังมีข้าวของบางอย่างของเขาที่หลงเหลือหรือถูกเก็บซ่อนเอาไว้ทำให้ข้าวของบางอย่างของนักศึกษาแพทย์ผู้นี้ยังคงหลงเหลืออยู่ในหอพักที่นั้นหนึ่งปีหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไป เวียนมาบรรจบในวันสถาปนามหาวิทยาลัยในปีถัดมา นักศึกษาแพทย์ส่วนใหญ่ก็มักจะกลับบ้าน แต่ทว่าก็ยังมีนักศึกษาหลายคนที่เหลือค้างอยู่ที่หอพัก จนทำให้กลางดึกคืนนั้นมีนักศึกษาแพทย์บางคนเห็นรุ่นพี่คนหนึ่งเดินเข้าไปที่หอพักผ่านประตูห้องโดยท่าทางแปลกประหลาดบางคนก็บอกว่าเขาเดินไม่ปกติบ้างแหละ และบางคนก็บอกว่าได้กลิ่นเหม็นแปลกๆลอยเข้ามาในห้องที่นักศึกษาผู้นี้เดินผ่าน และในคืนนั้นเอง นักศึกษาแพทย์คนหนึ่งที่พักอยู่ในห้องห้องเดียวกันกับห้องที่รุ่นพี่ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อปีก่อน และนักศึกษาแพทย์คนนี้ก็นอนอยู่ในห้องเพียงคนเดียว เพราะว่าเพื่อนร่วมห้องได้เดินทางกลับบ้านกันหมด นั่นหมายความว่าเตียงซีในห้องดังกล่าวไม่มีคนนอน และเวลานั้นก็เป็นเวลาราวๆตีหนึ่ง หลังจากที่นักศึกษาแพทย์ผู้นั้นอ่านหนังสือจนเหนื่อยล้า เขาจึงตัดสินใจขึ้นนอนบนเตียงบี ซึ่งเป็นเตียงของเขาเอง และในขณะที่กำลังพลิกตัว อาการสลึมสลือใกล้ง่วง เขากลับพบเห็นว่าที่เตียงสีข้างๆกันนั้นมีเงาคนนอนอยู่ด้วย และด้วยความมืด เขาจึงค่อยๆเพ่งมอง จนสายตาค่อยๆปรับเข้ากับความมืดได้ดี และร่างที่เขาเห็นนั้น เป็นชายที่ไม่คุ้นหน้า นอนหลับตาและหันหน้ามาทางเขา ใบหน้าของชายผู้นั้นเต็มไปด้วยคราบเกลอะกัง เสื้อผ้ามอมแมม และเขาก็สะดุ้งสุดตัวลุกขึ้นมานั่ง ก่อนที่จะมองเห็นร่างของชายผู้นั้นค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตา และหลังจากเรื่องราวนั้นผ่านไป ก็ยังคงมีนักศึกษาที่ย้ายเข้ามาใหม่ พบเห็นร่างดังกล่าวอยู่เป็นประจำทุกปีในวันสถาปนามหาวิทยาลัย จนทำให้ทางมหาวิทยาลัยต้องสั่งปิดตายหอพักห้องนั้นไปเสีย และนักศึกษาในหอพักนั้นก็ต้องพากันกลับบ้านจนหมด จนทำให้คืนนั้นหอพักแห่งนี้แทบจะกลายเป็นหอร้างเลยทีเดียว แต่หากใครที่ผ่านไปก็อาจจะเห็นร่างนักศึกษาที่เต็มไปด้วยเลือดเดินหาเตียงซีอยู่ก็อาจจะเป็นได้เรื่องสยองจากมหาวิทยาลัยคราวนี้เป็นอีกเรื่องสยองที่มาจากมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ และก็เป็นประจำทุกปีที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้จะมีการแข่งขันกีฬาโดยแบ่งเป็นภาควิชาของแต่ละคณะ ซึ่งในปีนี้เราก็ได้เข้าไปเป็นนักศึกษาเฟชชี่และได้รับเลือกให้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ประจำคณะนิเทศศาสตร์โดยมีคำบอกเล่าจากรุ่นพี่เพียงแค่ว่า คณะเราเป็นบ๊วยมาหลายปีแล้ว และปีนี้ก็อยากจะได้ชัยชนะกลับคืนมา ดังนั้นการซ้อมก็เลยค่อนข้างหนักเป็นพิเศษ อีกทั้งเรายังเริ่มซ้อมกันตอนดึกอีกด้วย เพราะเนื่องจากทุกท่าเต้นและโชว์จะต้องเก็บเป็นความลับ ไม่ให้มีคนนอกมาแอบสืบดูได้ เรื่องราวเกิดขึ้นในคืนวันที่เราซ้อมเชียร์ หลังจากที่กองเชียร์ปีหนึ่งซ้อมเสร็จ และตอนนั้นก็เป็นเวลาราวๆสามทุ่ม เฟชชี่และรุ่นพี่คนอื่นๆก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันหมด เหลือเพียงกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์น้องใหม่เพียงแค่สิบสามคนที่จะต้องอยู่ซ้อมต่อ และในขณะนั้นก็เป็นเวลาเกือบๆตีหนึ่งแล้ว การซ้อมรอบสุดท้ายก็เริ่มขึ้น ทีมเราก็ได้ขนขบวนออกมาซ้อมกันบริเวณลานโล่งที่หน้าคณะ โดยมีถนนเล็กๆ กลั่นกลางระหว่างแนวต้นไม้ ริมสระน้ำ กับลานที่เราซ้อมกันอยู่ จังหวะหนึ่ง เราก็ได้หันไปบริเวณแนวไม้ และเราก็พบเจอเข้ากับนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง เธอนั่งแอบดูอยู่ที่หลังต้นไม้ ซึ่งจากจุดที่เรายืนอยู่ ก็มองเห็นแค่เพียงช่วงบนของเธอเท่านั้น มีลักษณะเหมือนชะโงกออกมาจากต้นไม้ และเราก็ตกใจเป็นอย่างมาก จึงร้องตะโกนบอกทุกคนว่า ให้หยุดก่อน เพราะว่าตรงนั้นมีคนแอบดูพวกเราอยู่ ทุกคนหยุด แล้วก็หันไปที่จุดที่เราเห็น แต่พวกเพื่อนๆกลับมองไม่เห็นอะไรเลย สิ่งที่หลงเหลืออยู่มีเพียงความว่างเปล่าและความมืดเท่านั้น และต้องบอกก่อนเลยว่า มันเป็นธรรมเนียมธรรมดาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้จะซ้อมกันดึกดื่น และมีการแอบดูคณะอื่นๆซ้อมกัน ซึ่งณเวลานั้น เราและเพื่อนๆต่างก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนแต่อย่างใด หลังจากนั้นการซ้อมก็ดำเนินการต่อไป จนกระทั่งการซ้อมวนกลับมาที่ท่าเต้นเดิม เพลงเดิม เราบังเอิญหันหน้ากลับไปมองทางเดิมซ้ำอีกครั้ง และครั้งนี้เราก็พบเห็นนักศึกษาคนเดิม อยู่ที่จุดเดิมในท่าเดิมอีกครั้ง แต่คราวนี้เราตัดสินใจไว้ว่าเราจะไม่บอกใคร และเราก็มองเขาแบบไม่ละสายตา เราเพ่งไปตรงนั้นจนมั่นใจจริงๆว่า สิ่งที่เรากำลังมองเห็นอยู่นั้น คือใบหน้าของนักศึกษาคนเดิม คนดังกล่าว และเพียงพริบตาเดียว ใบหน้าของเธอก็พุ่งตรงเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็ว และเมื่อเข้ามาใกล้ๆ มันก็ไร้ใบหน้า มีเพียงผิวขาวซีดก่อนที่จะหายไปตอนหน้าต่อตา ในตอนนั้นเองเราตกใจกลัวมากและได้แต่ร้องไห้ นั่งก้มลงไปมองกับพื้น และไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้เป็นประโยค มีเพียงแค่เสียงร้องไห้และพึมพำไปว่า ไม่เอาแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว ก่อนที่กลุ่มเชียร์จะสลายตัวอย่างรวดเร็ว และพาเราออกมาจากมหาวิทยาลัย จากนั้นก็พากันไปรวมตัวอยู่ที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีการซ้อมเลทอีกเลย และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นความสยองของชีวิตเรา เพราะหลังจากเหตุการณ์นี้ เรากลับพบเจอและมองเห็นเรื่องราวลี้ลับเป็นประจำมากขึ้นทุกที จนกลายเป็นคนที่เหมือนมีสัมผัสแปลกๆอยู่ตลอดเวลา จบไปแล้วกับสองเรื่องเล่าลึกลับจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศไทย และหากท่านผู้ฟังคนไหนอยากฟังเรื่องราวเต็มอรรถรส สามารถติดตามชมได้ในภาพยนตร์เทอมสองสยองขวัญที่จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ หากใครชอบฟังเรื่องลึกลับ ตำนานหลอน เรื่องราวสยองขวัญ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งได้ที่เรื่องลึกลับ แชนแนล สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน